ค่ะน้องนาพาเพลินนะคะวันนี้น้องนาจะมาผัดเผ็ดเครื่องในไก่ให้เพื่อนๆชิมกันนะคะ อันนี้น้องนาจะใส่ไปเลยนะคะไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะผัดเผ็ดเครื่องในไก่ให้พ่อกินนะคะ ทำให้คนหน่อย นะคะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องนาจะปรุงเครื่องแล้วนะคะ อันนี้ผัดแบบ ตามมีตามเกิด แป๊บนะคะ สูตรน้องนามีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะ <laughs> น้ำตาลนิดนึง ไม่นิดแหละเยอะอยู่ รสดี ผงปรุงรสใส่เข้าไป น้ำมันหอยนะคะ ไม่ต้องปรุงต้องตวงกันแล้วนะคะใส่ไปโลด ซอสฝาเขียวนิดนึงซีอิ๊วขาวไม่มีนะคะซีอิ๊วขาวหมด ใส่ตามมีตามเกิด น้ำมูกไหล ใส่ตามมีตามเกิดนะคะเพื่อนๆเค็มเปล่าไม่รู้ เอาไง รสชาติใช้ได้นะคะรสชาติใช้ได้ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เคยมีกะเพราเหลืออยู่นิดเดียวนะคะแล้วมันก็จะเหมือนแบบโอ้มันจะเริ่มเน่าแล้วนะคะมีนิดเดียวก็ใส่นิดเดียวเนาะใส่พอมัน พอมีกลิ่นแล้วกัน กะเพราอะไรแมงลุงแมงลักก็ใส่ไปนะคะสูตรน้องนาเอง ใส่ใส่ไปเถอะ ปรุงเอายังไงก็อร่อยนะคะ <laughs> ปรุงเองยังไงก็อร่อยนะคะ สูตรน้องนาคือ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะสูตรน้องนา แล้วก็ปรุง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 ไม่อร่อยก็ปรุงอยู่นั่นแหละปรุงจนมันอร่อยนะคะ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะคะ ไปตักใส่จาน เสร็จแล้วนะคะผัดพริกแกงเครื่องในไก่นะคะสูตรน้องนาเองนะคะเพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะคะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะอันนี้กับข้าวเย็นนะของคุณพ่อนะคะ อร่อยมากมายนะคะ นี่นะ เห็นชัดหรือเปล่าเห็นชัดหรือเปล่า นี่นะคะ ที่ ซูมไกลก็จะไม่เห็นแต่เห็นควันนะคะ เห็นควันออกมาวิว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 นะคะวิววิว <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย